สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำหมี่กระเฉดหมูสับนะครับ บอกเลยว่าแซ่บแล้วก็อร่อยมากๆครับ แล้วก็ทำไม่ยากด้วย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นเส้นหมี่นะครับ แล้วก็แช่น้ำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามด้วยหมูสับครับ หมูสับก็ประมาณหนึ่งถ้วยเล็กๆประมาณนี้นะครับ อ่าตามด้วยกระเฉดนะครับ ก็เด็ดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามด้วยพริกแล้วก็กระเทียมตำให้ละเอียดเลยครับ ความเผ็ดก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยครับ น้ำมันของเราเริ่มร้อนได้ที่แล้วก็ตามด้วยพริกแล้วก็กระเทียมที่เราตำไว้นะครับ นำลงไปผัดให้หอมเลยครับ พอผัดจนหอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยหมูสับครับ จากนั้นเราก็ผัดให้สุกเลยครับ หมูของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็เตรียมน้ำใส่ลงไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ใส่ให้น้ำท่วมหมูนิดนึงนะฮะ มันจะได้ balance กับเส้นที่เราเตรียมไว้ จากนั้นเราก็ปรุงรสชาติได้เลยนะครับ อย่างแรกที่ใส่ลงไปก็เป็นพริกไทยป่นนะครับ ตามด้วยซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ผงปรุงรส จากนั้นเรารอให้น้ำของเรานะครับ เดือดกลับขึ้นมานะครับ ให้มันเดือดจัดๆเลย จากนั้นเราก็เตรียมเส้นลงมาได้เลยนะครับ พอน้ำของเราเดือดจัดได้ที่แล้วก็ใส่เส้นลงไปได้เลย เส้นที่เราใส่ลงไปนะครับ อย่าลืมตัดด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อได้เลย เทคนิคนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆ ผัดเส้นหมี่ยังไงไม่ให้มันติดกระทะนะครับ ก็เริ่มจากการใส่น้ำนะครับ น้ำให้มันมีความ balance กับเส้นนะครับ ระหว่างที่เราผัดไปเนี่ย น้ำมันจะเริ่มดูดเส้นไปเรื่อยๆ เส้นของเราก็จะเริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะไม่ได้ตัดต่อเลยนะ เรา เดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูไปกันนะครับ ว่าขั้นตอนนี้นะครับ ผัดแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเลยจนเส้น อ่า แล้วก็น้ำของเรานะครับ มันเริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนนี้เส้นของเรามันก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ น้ำของเราก็เริ่มแห้งลงไปแล้ว แต่เราไม่ต้องรอให้มันแห้งจนสนิทนะครับครับ เส้นของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะครับ ก็เตรียมกระเฉด อ่า ลงมาใส่ได้เลยนะครับ จากนั้นก็เตรียมส้อมนะครับ นำส้อมนะครับมาช่วยในการผัดด้วยนะครับ เพื่อที่จะผัดได้ง่ายด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็นำส้อมกับตะหลิวนะครับ อ่า ตักเส้นขึ้นมานะครับ กลบไปที่ผักกระเฉดของเรานะครับ ผักกระเฉดของเราก็จะได้ความสุกแล้วก็ยังได้ความกรอบด้วยนะครับ มันก็จะไม่เหนียวนะ นี่นะครับ ก็ผัดไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ เนี่ยทำง่ายมากๆนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคที่ผัดยังไงไม่ให้ ติดกระทะนะครับ ก็ทำได้ตามนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆ ตักใส่จานก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนู ผัดหมี่กระเฉดหมูสับนะครับ ง่ายๆของเรานะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นไก่เป็นกุ้ง หรือเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้เลยนะครับ ก็มีเทคนิคง่ายๆให้เพื่อนๆได้ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ